เอสเธอร์เป็นปลื้มคนชอบคลิปตอกไข่กับเคนภูภูมิ เจอแซวนึกว่าแฟนใหม่ mayahotnewsupdate
อุ๊ย อุ๊ย ทำไข่เจียวเหรอ
สาวเอสเธอร์สุปรีย์ลีลาของเราแฮปปี้มากๆ เมื่อคนชื่นชอบคลิปคู่เคนภูภูมิแกล้งตอกไข่ใส่หน้าฝ่ายชายค่ะ เธอยอมรับนะคะว่าคนแซวเยอะมากว่าเป็นแฟนใหม่หรอ เนื่องจากฝ่ายชายนะคะ ปล่อยตัวเซอร์ค่ะ ไว้ผมยาว ไว้หนวด ส่วนตัวเธอแล้วชอบแบบลุคเรียบร้อยสะอาดตามากกว่า แถมยังมีเซลล์ให้แฟนตัดผม แต่ว่าเคนเนี่ยอยากไว้ยาวกว่านี้ตนเลยปล่อยเลยตามเลยค่ะ แถมเธอยังเผยอีกนะคะว่าฝ่ายชายเนี่ยเตรียมบินไปเรียนต่อที่ต่างประเทศหนึ่งกันยายนนี้ค่ะ อยู่ยาวนานเลยถึงสามเดือนค่ะ ส่วนตัวเธอนั้นชินแล้วเพราะเป็นรอบสองแล้วค่ะ มองว่าถ้าเขาไปแล้วได้พัฒนาตัวเองก็ยินดี ส่วนตัวคิดว่าหลังจากที่เคยไปเรียนมารอบแรก ฝ่ายเคนนะคะดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้น สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ดี ไม่ต้องตามเช็คอะไร เชื่อใจกันละกันค่ะ ถ้ามีโอกาสก่อนจะไปนะคะ ตนเลยขออัดคลิปถ่ายแกล้งอีกฝ่ายสักคลิปหนึ่งค่ะ
กับพี่เคนแล้ว
อ๋อใช่คลิปใน TikTok ค่ะใช่ก็เป็นการแกล้งกันนะคะก็หนูก็คือเอาเอาไข่ไปตอกหน้าผากพี่เคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
หนวดเฟิร์มเลย
อ๋อ ใช่แต่ละคนก็ทักบอกว่าฮะหนูมีแฟนใหม่เหรอหนูมีแฟนใหม่เหรอแบบเอ้าหนูมีแฟนใหม่ตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็แซวอยู่เพราะว่าพี่เคนคือ ไม่โกนหนวดเลยแล้วก็ผมก็ตั้งใจว่าจะไว้ยาวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าอ่ะจะเอาเต็มที่เลยค่ะรู้สึกแปลกตาดีค่ะแต่ว่าไม่เคยเห็นไว้หนวดยาวขนาดนี้เราก็บอกเขาว่าเออมันยาวไปไหมผมจะไว้ยาวจริงเหรอมันต้องมัดผมนะเดี๋ยวจะแบบมัดไม่เป็นหรือเปล่าเขาบอกเขาจะไว้ จริงๆชอบลุคแบบเรียบร้อยสะอาดสะอ้านนิดนึงเขาบอกว่าเขาจะไว้อย่างนั้นเพื่อไปเรียนต่อต่างประเทศค่ะอาจจะไปต่างประเทศแล้วหมายถึงว่าจะได้ไม่ต้องคอยตัดบ่อยอะไรอย่างนี้มั้งคะแบบเออไว้ก็ไว้ยาวไปเลยกลับมาค่อยค่อยตัดทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือถ้ามีจังหวะก็อย่างที่บอกก็ก็ได้ลงก็ลงมันสนุกดีค่ะมันได้ได้แกล้งอะไรก็ตอกจริงไปเลยแล้วเขาก็แบบเออเขาชอบเขาบอกว่า เจ็บอยู่ค่ะแล้วเขาก็บอกว่าหาคลิปมาแกล้งอีกเขาชอบเขาชอบโดนแกล้งแบบนี้ชอบแบบโดนเจ็บๆอย่างนี้เขาชอบ <laughs> ใช่ค่ะครั้งที่สองค่ะใช่ชินชินค่ะรู้สึกว่าเออถ้าไปแล้วพัฒนาตัวเองได้ไปเรียนได้ไปเจอสิ่งใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะก็ดีก็ไปเถอะค่ะอืมก็รู้สึกโตขึ้นนะคะหมายถึงว่าจัดการอะไรดูแลอะไรตัวเองก็ดูแลตัวเองเป็นมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฝึกให้แบบช่วยเหลือตัวเองคนเดียวอยู่ตัวคนเดียวบ้าง ด้วยความที่เขาไปครั้งที่สองค่ะรอบที่สองก็จะไม่ค่อยเป็นห่วงเท่ารอบแรกก็รู้สึกว่าเออเขาน่าจะโอเคแล้วแหละมีมีภูมิแล้วแบบค่อนข้างชินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเขาก็ไปเรียนที่เดิม ก็อาจารย์คนเดิม